วัสดีค่ะ หมอมะปราง amara clinic นะคะ คุณหมอคะ ชุดกระชับสัดส่วนชุดรัดยกกระชับของเราเนี่ยค่ะ ใส่แล้วมันจะเข้าห้องน้ำยังไง โอ้จะทำธุระเนี่ยทั้งหนักและเบาเนี่ยยากมากไหม ก็คนไข้มักจะกังวลในเรื่องนี้ ถ้าคนไข้ทำการบ้านมาแล้วก็จะรู้ว่าเราจะต้องใส่ชุดกระชับกันยาวนานต่อเนื่องเกือบทั้งวันใช่ไหมเพราะฉะนั้นการเข้าห้องน้ำก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกันโดยเฉพาะคนผู้หญิงที่แบบเรื่องเข้าห้องน้ำก็จะเรื่อง sensitive นิดนึงเนาะคือจะบอกเลยว่าชุดกระชับของเราอ่ะจะมีการออกแบบเพื่อให้เข้าห้องน้ำได้ง่าย ยกตัวอย่างเช่น ชุดกระชับที่เป็นกางเกงแล้วก็จะเปิดเป้าเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะได้เข้าห้องน้ำจริงๆ เข้าได้ทั้งหนักและเบานะก็ไม่ได้จำเป็นต้องถอดออกมาทั้งชุด หรือปลดตะขอออกมาหมดเลยนะคะ หรือสำหรับชุดที่เป็นอ่าหน้าท้องสำหรับคนที่ทำหน้าท้องก็จะเป็นปิดเป้า มีตะขอตรงเป้า เพราะฉะนั้นเวลาเข้าห้องน้ำอ่ะก็ถอดแค่ตะขอตรงเป้าแค่สองอัน คือไม่ต้องเป็นต้องถอดแบบโอ้โหทั้งหมดเป็นสิบ สิบตะขออย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้เวลาในการเข้านานนะอันนั้นไม่ไม่ค่อยแนะนำซึ่งเราอ่ะจะไม่มีชุดแบบนั้นอยู่แล้ว ชุดกระชับของเราอ่ะค่อนข้างมั่นใจหมอมั่นใจเลยแหละว่าจะทำให้คนไข้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นกว่าไม่ใส่ด้วยซ้ำเพราะว่าจะช่วยในการประคับประคองนะคะ ลดความบวม ลดความช้ำแล้วเวลาเราไปเข้าห้องน้ำอ่ะก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่ามันอาจจะมีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ในการใส่หรือในการเช็คชุดกระชับว่าโอเค อันนี้เข้าที่แล้วนะ หลังจากที่เราเข้าห้องน้ำเสร็จ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นเทคนิคของทาง amara clinic นะคะ ทางคุณพยาบาล แล้วก็คุณหมอที่ดูแล after care เนี่ยก็จะบอกเทคนิคแหละว่าวิธีการใส่นะ วิธีการถอดแถบแบบนี้นะคะ แล้วก็หลังจากที่เข้าห้องน้ำเสร็จทำธุระของเราเสร็จแล้วเราจะใส่แบบนี้ แล้วก็อย่าลืมเช็คนะว่าจะต้องตะขอจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ อะไรประมาณนี้ ซึ่งอันเนี้ยหมอมองว่ามันเป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะคะ แต่ว่าทำให้คนไข้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น กลับไปใช้ชีวิตได้ปกติ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่คนไข้หลายคนอะกังวลว่าแบบอุ้ยดูดไขมันไปแล้วแบบจะใช้ชีวิตยากไหมอะไรอย่างนี้ หมอมองว่าถ้าดูดที่ amara clinic ใช้ชีวิตไม่ยากค่ะ เรามีผู้ช่วยคอยดูแลตลอดเลยค่ะ